If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมพบกับทุยลิ้นพันเนี่ยสัตว์พบกับผมแกรนแจ็คพอตนะบายไอตีสล็อตนะผมอยู่กับ ADM เกม กับค่าย PG เหมือนเดิมนะ เรามาดูดีกว่าว่าเกมอะไรนะผมหัวเช้าวันนี้นะน้องนะ อันนี้ผมกลุ่มแกรนแจ็คพอตนะผมแจ้งเกม แต่ละช่วงเวลาเลยนะผม ช่วงนี้ก็9 ถึง 11 โมงนะครับผม เกมสาวถ้ำนะครับพอดีเมื่อกี้เล่นเกมโมไปแล้วต่อเนื่องกันเลยทีเดียวเชียวอย่าให้มันเม็ดช่วงเวลาซะก่อน ก็คลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นตามดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมท่านใดที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับผมเป็นแรกใต้คลิปได้เลยเฮียปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะจ๊ะจุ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  มาดูกันว่าน้องสาวถ้ำของเรานะผมจะแจกหนักหรือเปล่านะครับผม มาขอแบบตามน้องหมูมาเลยเมื่อกี้น้องหมูแจกมาแล้วเพื่อนเอ่ยขมซับแห่งแฮชแท็กพกมา199เสร็จใจเลยเหลือเลยท่านผู้ชมเอ่ย มาหลังหน้ากระดาน bet 3 บาทเหมือนเดิมเลยนะผมสูตรนี้ดั้งเดิม original เสียงดัดจริตเหลือเกิน ว่าไงวันนี้น้องสาวของเราจะแจกหนักไหมจ๊ะฮัลโหล เขาแบบคูณโหดๆเลยนะโหดๆเลย อยากลายแล้วแข็งใช้ได้นะผมเริ่มต้นมา10หมุนนี่คือเงียบกริบ แต่ต้องทยอยเพิ่ม bet นะผมถ้ามันแบบค่อนข้างที่จะแข็งเกินไปแล้วว่านานแล้วนะผม20หมุนแบบนี้ไม่ค่อยติดเพิ่มเลยเพิ่มรอเลยนะผมรับรอง เม็ด <laughs> หยอกหยอก อ่ะก็ดูเฮียเล่นไปนะเพลินๆ ดูเทคนิคนะผม เฮียก็เล่นตามภาษานะครับผมทุกวันนะ อัด bet ยัดหน้ามัน สวยงามนี่แหละจังหวะนี้แหละครับท่านผู้ชมไหลแล้วว่ะ สวยงามท่านผู้ชมหัวเขียวต่อ แตกวายช่องที่3ระเบิดกับหัวม่วงผสมพันธุ์กันโอ้โหทรงเอคูระเบิดกลายเป็นกรอบทองจังหวะนี้ยังไงต่อเลข10ต่อเนื่องเลยละกันเพื่อนเอ๋ย สีน้ำเงินแรงแรงแรงฤทธิ์แต่หัวเช้าโอ้โหหัวม่วงใช่ไหมว่าเมื่อกี้ มองไม่ทันว่ะบอกคิวต่อโอ้โหไหลยาวช่วงนี้ โอเค200ขึ้นพันแล้วว่ะเพื่อนเอ๋ย <coughs> โอ้โหไหลจัดเลยนี่คือแตกนอกนะท่านผู้ชม โอ้โหเอาเรื่องจัดเลยว่ะเมื่อกี้คือแบบมาทั้งอะไรนะสีม่วง โอ้โหทั้งเขียวม่วงคือครบ กับขบวนการโพเรนเจอร์อะไรยัดเคมาทุกสีนะเมื่อกี้ โอ้โหไหลจัดว่ะเพื่อนเอ๋ยขออนุญาตเพิ่ม bet เลยแล้วกัน ดูดิเพิ่มจะแตกไหมโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ไหลอยู่เพื่อน ไอ้ช่องเดียวลูกเอกู ว่าอย่างไงเซฮายกันหน่อยน้องคิวจังหวะนี้ลูกเคต่อเนื่องเลยทีเดียวเชียว ลูกเจมายังไงอย่าไปยอมมันเพื่อนอย่าไปยอมมันไอ้ม่วงมาแรงแซงทางโค้งโอ้โหน้องฟ้าเต็มจอแตกไว้ช่องที่3เลข10บวกหัวม่วงต่อเลย ยังไงหัวเขียวตัวเจมาตัวเจตัวเจตัวเจ โอ้โหส่งเอมาเต็มจอโอ้โหเอาเรื่องจัดไหลวะเพื่อน ลูกเจลูกเจสวยงามเจแตก แตกกับวอช่องที่2เพื่อนเออยังไงต่อโอ้โหลูกเคต่อเนื่องเลยไม่ยอมน้อยหน้าจังหวะนี้เม็ด เอาแล้วเสียงแหบเลยกู 2,178 นะครับผมดอกนี้คือไหลจัดเลยว่ะเพื่อนขออนุญาตอัด bet เลยแล้วกัน <coughs> เจ็บคอสัตว์ <laughs> ลงโหเลยเนี่ย แป๊บหนึ่ง <coughs> ต้องดื่มน้ำหน่อยแล้วกูสงสัยต้องกินยาอะไรแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะวะตาเรือนะผม ไอ้เหี้ยค้างเลยสัตว์แตกหนักเกิน ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลเพื่อนไอ้ โดนรัวกันไปนะครับผมเอาให้แบบ กระตงกระจกกระจกกระใจกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> กระตงกระจกกระจกกระใจคืออะไรวะ <laughs> โอ้โหสีทองเพื่อนไอ้สีน้ำเงิน Power Ranger ไปยังไงทรง K บวก A ผสมพันธุ์กันจังหวะนี้ AK DVD โอ้โหสุดยอดกันเลยทีเดียวเชียวเพื่อนเอ๋ย640ขึ้นแบบตอนนี้ 3,000 เท่าไหร่ 3,000 กว่าแล้วเพื่อน โอ้เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดเช้าเช้าพันนี้ สักครู่นะครับผมอัดยัดหน้าไปก่อนจังหวะนี้เป็น30เท่าเดิมนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คือแบบจะเพิ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับอาจจะถึง100นะ ถ้าถึงนะท่านผู้ชมนะ แต่ดูจังหวะก่อนนะครับเราต้องดูจังหวะเข้าออกกันให้เป็นนะท่านผู้ชม อย่าใช้หัวร้อนในการเล่นเหมือนเฮีย <laughs> เฮียบางทีหัวร้อนจัดเลยนะผมอัดแม่งเกือบหมดตูดบางทีเฮ้ยเลย ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนเริ่มแข็งไรสัตว์แจกเยอะเกิน กินโตโต้แล้วที่จริงอ่ะควรพอแล้วนะผมทุน199ได้มา 3,000 กว่าเมื่อกี้ บักหำอย่าโลภอย่าโลภ อย่าโลภมาก เดี๋ยวลาบเม็ดจาน อันนี้คือเล่นเพื่อความมันไงเดี๋ยวคลิปยังสั้นเกินยังไม่ทันแบบเสียวอะไรเลย มันต้องแบบผ่านแบบหมดตูดก่อนนะครับผมแล้วก็กลับขึ้นมาแบบนี้นะผม <laughs> อย่าหมดเลยทันทีดี กูไม่ว่าจะเคลียร์เครียดปั่นนานนะผมบางที มันเล่นหลายเกมไงแล้วเสียเวลาเกมเดียวมันใช้เรื่องหรือเปล่า ฮัลโหลเพื่อนบ่นมาเยอะแล้วโอ้โหติดคำนวณบ้างเหอะไอสัตว์เงียบเกินบางทีอ่ะกูเหลือ1,800แล้วเพื่อนเอ๋ย ไอ้ ว่าหมดแล้วจังหวะเนี้ยรู้สึกมันแปลกๆแล้วลายกากเนี่ยลายเคงแล้วจังหวะนี้ ลูกเจมาก่อนเลยยังไงเพื่อนหัวแดงหัวแดงช่องแรกไม่มาวะ สวยเรื่อยๆเรียงๆไอ้น้องรัก เอาให้หนักเอาให้หนักหน่วงใครมาเจาะกำแพงข้างบ้านกูเนี่ย เสียงดังฮือเลย ทำไมมันนี่อะทำไงได้ <laughs> ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม bet 50แล้วนะโอ้โหหัวแดงมาครับโอ้โหมาทีเผลอเฉย คือแบบมาลิงหยอกไก่นะมาตกใจเล่นๆนะ1,050โอ้โห มารวดเร็วเหลือเกินกำลังเทอร์โบเลยกู คิดหนักเลยเหลือ 1,900เลยจาก 3,000 กว่า มันจะขึ้นไหมวะเนี่ยสวยงามจะขึ้นไหมก็ขึ้นไปเลยละกันน้องเขาบอกไอ้น้อง บ่นมากละมึงอ่ะขึ้นไปเลย free spin หนึ่ง <laughs> ยกเดียวโป้งมาให้ด้วยเมื่อกี้ สวยงามว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องมาดูว่า bet 50 บาทกับ free spin นี้จะเกลือหรือเปล่า คันหูแป๊บนึง <coughs> ยังไง โอ้โหกูดูทรงแปลกๆแล้วว่ะเนี่ย เฮ้ยน้องสาว ติดคำนวณหน่อยเก็บคูณสะสมไปก่อน ว่ายังไงครับสามหมุนสามหมุนนี้ให้พี่ได้หรือเปล่า ใจเย็นค่อยๆคุยกันก่อนเบรกกันสักนิดก็ยังดีสวยงามพระราม9พระราม8ยังไงต่อครับผมลูกเคมาแน่นอนจังหวะนี้ตึบๆตับๆด้วยนะผมมีโอกาสลุ้น scatter หนึ่งตัว เรียบร้อยเต็มจอไป 8,159 ท่านผู้ชมโอ้โห ตีมือสี่รอยเหี้ยอะไรล่ะ ดอกเดียวรูเหลืองมีเหลืองกันทีเดียวเจียวนะครับผมโอ้โหบวก10บวกลูกเคอีกไหลเรื่อยๆเรียงๆตุบตับตุบตับยังไงจะได้หมุนฟรีเพิ่มหรือเปล่า ไอ้เรียบร้อยครับหัวเขียวลูกเจช่องที่2ไหลมา ไหลลงมาลูกเจขอแบบหนักๆลูกเจลูกเจลูกเจเจแม่ง <laughs> เจเหี้ยอะไรหัวมาแบบมาหัวม่วงกันเลยอะเจเตี้ยคุณสิครับผม <laughs> ตอนแบบจังหวะจะมาดีๆก็ไม่มานะหัวม่วงเนี่ยบางทีมันก็มา ขัดดวงกูเฉยเลยถ้าได้เจเมื่อกี้น่าจะลายอยู่ เอาเรื่องจัดนะผมไหนๆก็ไหนๆนะขึ้นไปเลย 10K แล้วกันน้องเขาบอกบ่นมากนะมึงรีบๆเล่นให้เสร็จๆจบๆกันไป <laughs> ได้มาทั้งหมด 12,000 นะผม199สุดจริงถือว่าโอเคไหลอยู่นะผมให้ไป3กะโหลกแล้วกันไหนๆก็แข่งตอนท้ายๆแล้ว ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ส่วนใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับมีเวลาไหนบ้างเม้นแรกใต้คลิปเลยเฮียปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะจ๊ะเลื่อนไปดู โอเคครับก็กดกระดิ่งไว้เลยนะผมเดี๋ยวตอนบ่ายๆหรือว่าอาจจะลงคลิปตอนเย็นนะครับผม อาจจะไม่ได้โบนัสกันให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม3ช่องกันเลยเดี๋ยวจะกดติดตามไว้ให้หมดนะผมก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเลยนะผม บ๊ายบายนะจ๊ะ